สวัสดีครับ EP ที่ 44 วันนี้เรามาฟังคำทำนายของคนที่เกิดวันอังคารเดือน 1 ปีมะเมียกัน สำหรับท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนาย หากเห็นว่าดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนาย อ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี ท่านใดที่ไม่มีปฏิทินสามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือน 1 ปีมะเมีย เป็นคนที่มีความภาคเพียรเป็นหนึ่ง เด็ดเดี่ยว ไม่เป็นสองรองใคร มีรสนิยมสูงรักศักดิ์ศรี เก่ง แกร่ง ทำอะไรด้วยใจรัก ต่อสู้ฟันฝ่าได้ทุกรูปแบบ เป็นคนที่สู้ชีวิต ตามพื้นดวงจะมีเรื่องมาทำให้เสียใจ คิดมาก ทุกข์กับความคิดบ่อยๆ มีความคิดไม่แน่นอน คิดเรื่อยเปื่อย บางครั้งก็อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไร อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าคนที่มีดวงชะตาแบบนี้เนี่ย จะเป็นโรคซึมเศร้ากันได้ง่าย ส่วนเรื่องคู่ครองจะอยู่กันแบบน่าชื่นอกตรม อย่าไปจำนนต่อดวงชะตานะครับ ในเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วต้องระมัดระวังเรื่องการเลือกคู่ให้ดี ถ้านิสัยเข้ากันได้ และดวงเข้ากันได้ คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเรื่องคู่ครองนะครับ ทรัพย์สินเงินทองได้มาจากโชคลาภ มีผู้คนนิยมชมชอบมาก ใครที่มาเกี่ยวข้องกับเราก็จะนำเงินนำทองมาให้ สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกเนี่ยจะส่งผลให้เรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัว สูญเสียความเชื่อมั่น ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินความรัก มันจะมีเรื่องการพังพินาศเสียหายกับหลายๆเรื่อง แล้วจะกังวลใจกับเหตุการณ์ที่ไม่ลงตัว และให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วย ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องเล่นบทไหน ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าเรารู้เท่าทัน วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน ช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดคือ อายุ 2-3 ขวบ ช่วงเด็กนี้ต้องระวังมากนะครับ ใครมีลูกมีหลานเนี่ยที่เกิดวันนี้ก็ต้องดูแลให้ดี อายุ 54-55 และ 65-66 คราวนี้เรามาดูปีที่ดวงตกกันทั้งชีวิตว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปีมีช่วงไหนดวงตกบ้าง เพราะฉะนั้นต้องระวังรอบคอบในทุกช่วงที่ดวงตกนะครับ เริ่มต้นจากอายุ 2-3 ขวบ 6-7 ขวบ 17-18 32-33 50-51 54-55 65-66 69-70 80-81 และ 95-96 ในช่วงที่ดวงตกก็ขอให้รอบคอบมีความสุขในทุกๆวัน ถ้าเราคิดติดอยู่กับอดีตเราก็จะทุกข์ ถ้าเรากังวลในอนาคตเราก็จะไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ปัญหาอันไหนแก้ได้ในปัจจุบันก็แก้ไป อันไหนแก้ไม่ได้ก็ยอมรับสภาพ วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดี ผลก็จะดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ